เป็นยังไงบ้าง ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง 4U Key การล็อกการเปิดใช้งานเป็นคุณสมบัติเดียวของ Apple การค้นหาอุปกรณ์ของฉัน มันจะเปิดโดยอัตโนมัติทุกครั้งที่พบว่าอุปกรณ์ของฉันเปิดใช้งานอยู่ หาก iPhone ถูกลบโดยไม่ป้อน Apple ID และรหัสผ่านที่ถูกต้อง หน้าจอล็อกการเปิดใช้งานจะปรากฏขึ้น การล็อกการเปิดใช้งานทำให้แน่ใจว่าข้อมูลอุปกรณ์และข้อมูลของคุณจะถูกเก็บไว้อย่างปลอดภัยตลอดเวลา และหยุดใครก็ตามที่ขโมยโทรศัพท์ของคุณจากการเปิดใช้งานอีกครั้ง แม้ว่าจะลบไปแล้ว แม้ว่าอุปกรณ์ของคุณจะถูกลบไปแล้วก็ตาม การล็อกการเปิดใช้งานต้องให้บุคคลที่ตั้งค่าโทรศัพท์ป้อนรหัสผ่านสำหรับที่เกี่ยวข้องกับ Apple ID ที่เปิดใช้งานการค้นหาของฉัน หากเจ้าของคนก่อนอยู่ใกล้คุณทางร่างกาย คุณสามารถเดินเข้าไปหาเขาได้อย่างง่ายดายและขอให้บุคคลนั้นป้อนรหัสผ่านหน้าจอเพื่อปลดล็อกอุปกรณ์และออกด้วย Apple ID หากเจ้าของคนก่อนไม่สามารถเข้าถึงได้ทางร่างกาย และไม่ยินยอมที่จะให้รายละเอียดบัญชี iCloud ของเขาแก่คุณ จากนั้นขอให้เขาทำตามขั้นตอนเหล่านี้ให้เจ้าของคนเก่าลงชื่อเข้าใช้ iCloud ไปที่ค้นหาส่วนของฉัน คลิกอุปกรณ์ทั้งหมดที่แถบด้านบน เลือก iPhone ของคุณออกจากรายการ จากนั้นไปที่ข้างหน้าและคลิกลบ iPhone เพื่อดำเนินการป้อนรหัส Apple ID ของคุณ เมื่อมีการปรับแต่งการตั้งค่าที่ตามมา คลิกลบอุปกรณ์ และหลังจากการลบคลิกลบออกจากบัญชี เมื่อขั้นตอนข้างต้นเสร็จสิ้น การล็อกการเปิดใช้งานจะถูกลบออก และคุณสามารถใช้ Apple ID ของคุณได้ หากคุณใช้ Apple เก่า รุ่นและระบบที่คุณสามารถใช้ 4MeKey เพื่อหลีกเลี่ยงมัน การใช้ 4MeKey เข้ากันได้กับอุปกรณ์ iOS ตั้งแต่ iPhone 5s ถึง iPhone X เท่านั้น และรองรับ iOS 12 ถึง 14 อย่างสมบูรณ์ iOS 14 มีไว้สำหรับ 6 พัทเท่านั้น SE รุ่นแรก iPad 5 iPad mini 4 และ iPad Pro คุณยังสามารถติดต่อฝ่ายสนับสนุนของ Apple เพื่อเปิดการล็อกการเปิดใช้งานโดยไม่มีเจ้าของคนก่อนจาก iPhone หรือ iPad ของคุณ คุณต้องมีหลักฐานเป็นเจ้าของทั้งหมด สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมเคล็ดลับเพิ่มเติมเช่นนี้ สมัครรับข้อมูลช่อง 4U Key ส่งต่อหรือคลิกวิดีโออื่นที่ต้องการดูต่อ เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ